ท่านที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันนี้พระคำนำพระพรจาก2โครินธ์บทที่5ข้อ17ถึงข้อ20ดังนี้
ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์ โดยพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า
ชีวิตเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เช้าวันนี้จะนำพี่น้องชีวิตพี่น้องไปสู่ความสำเร็จตามนิมิตที่พี่น้อง ปรารถนาไว้ จากการที่ได้เข้าร่วม พี่น้องที่รัก ประชุมกับพี่น้องคริสเตียนหลายแห่ง หลายจังหวัดหลายภาค เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่พี่น้องคริสเตียนได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่น จริงจังอธิษฐานอย่างร้อนรน และเพียรพยายามที่จะทำให้ นิมิตที่องค์กรคริสเตียนได้วางไว้ในประเทศไทยนั้น เป็นจริง มีจริงเกิดขึ้นจริง นั่นหมายถึงว่า จะมีคริสเตียนใน1 ล้านคนและในนิมิต 2020 ที่ผ่านมา พี่น้องที่รักจะมีคริสตจักรจะมีโบสถ์ทุกตำบลทุกอำเภอ นั่นคือนิมิตที่ตั้งไว้ในประเทศไทยเพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนิมิตหมายถึงสิ่งที่เห็นข้างหน้าที่จะเป็นจริงในโอกาสข้างหน้า พี่น้องคริสเตียนจำนวนมากมายถวายตัว รับใช้พระเจ้าคริสเตียนจำนวนมากมาบอกกับพระเจ้าว่าเราจะอยู่กับพระองค์สัตย์ซื่อกับพระองค์ตลอดไป พี่น้องที่รัก และเราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันบัดนี้เราหายไปไหน พี่น้องที่รักบัดนี้เรายอมแพ้แล้วหรือ เราทั้งหลายผู้ได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าในการทรงเลือกและการทรงเรียกและมอบหมายภารกิจให้กับเรา และโดยพระคุณอย่างเหลือล้นที่มีต่อเราให้ผลักดันได้ผลักดันให้เราตอบแทนพระคุณของพระองค์โดยทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามหรือแม้ท่านยังไม่พร้อมท่านออกไปแล้วท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามขอท่านทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า2 โครินธ์บท5ข้อ18 19ได้บอกว่าทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกันคือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขาและทรงมอบเรื่องการคืนดีนั้นให้เราประกาศ เราจะประกาศการคืนดีได้อย่างไร นั่นคือใช้ชีวิตใช้การดำเนินชีวิตใช้การสำแดงออกพฤติกรรมของเรา ในการที่จะบอกเรื่องราวการคืนดีของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรานั่นคือเราต้องไปคืนดีซึ่งกันและกันขอตลอดทั้งวันนี้พี่น้องจะดำเนินชีวิตขอระลึกเสมอว่าเมื่ออะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราขอจงอดทน ให้อภัยพร้อมที่คืนดีให้กับทุกๆคน แล้วท่านจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้รับพระพรอาเมน